ประแจเลื่อนถือเป็นอุปกรณ์ทางการช่างที่ต้องใช้แรงในขณะใช้งานอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการจะเลือกใช้งานจึงต้องคำนึงถึงความแข็งแรงทนทานเป็นสำคัญ ซึ่งประแจเลื่อนรุ่นนี้ผลิตมาจากเหล็กชุบแข็งคุณภาพดี ทำให้มีความแข็งแรงสามารถทนทานต่อการใช้งานหนักได้ หัวประแจออกแบบมาให้ใช้สำหรับน็อตหัวหกเหลี่ยม ขนาดพกพาง่ายต่อการเก็บรักษาบริเวณด้ามหุ้มยางและมีการออกแบบมาให้รองรับกับการใช้มือจับ ช่วยให้ไม่รู้สึกเจ็บมือแม้ว่าจะใช้งานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานก็ตาม ประแจหลายรุ่นมีรูปลักษณ์ที่ไม่ต่างกันมากนัก เพราะออกแบบมาเพื่อเน้นการใช้งาน รวมถึงประแจเลื่อนรุ่นนี้ซึ่งมีรูปทรงที่ช่างหรือผู้ที่ใช้งานอยู่เป็นประจำน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ตัวประแจมีความยาว สิบห้า นิ้วเป็นขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานในหลายๆรูปแบบ ปากประแจมีการชุบแข็งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานและช่วยเพิ่มแรงขันอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานได้ยาวนานเพราะมีการเคลือบผิวป้องกันสนิม ขณะใช้งานต้องมีความระมัดระวัง เพราะประแจรุ่นนี้มีน้ำหนักพอสมควรเลยทีเดียวครับ เป้าหมายหลักในการใช้ประแจเลื่อนคือ การขันและคลายน็อตหรือสกรูซึ่งประแจเลื่อนรุ่นนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดี ตัวประแจผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงแข็งแรง ทนทานใช้งานได้ยาวนานด้ามจับออกแบบมาให้สามารถจับได้กระชับมือ ปากประแจมีความแข็งแรงปากที่เป็นส่วนเลื่อนสามารถล็อกตำแหน่งได้ดีไม่มีการขยับไปมา ช่วยให้สามารถขันหรือคลายน็อตและสกรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อมขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปช่วยให้พกพาไปใช้งานนอกได้สะดวกครับ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาประแจเลื่อนมาใช้เป็นเครื่องมือประจำบ้าน ประแจเลื่อนรุ่นนี้น่าสนใจมากทีเดียวครับ เพราะมีการออกแบบมาให้รองรับการใช้งานในหลายๆระดับด้ามจับของประแจหุ้มยางช่วยให้ขณะใช้งานไม่รู้สึกเจ็บมือและยังช่วยไม่ให้ลื่นหลุดมืออีกด้วย ส่วนของตัวประแจมีการชุบนิกเกิลเพื่อป้องกันการเกิดสนิม และมีการบอกหน่วยวัดที่ปากประแจเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ขนาดของรุ่นนี้ความกระทัดรัดสามารถนำมาใช้งานในบ้านหรือพกพาไปใช้งานด้านนอกได้สะดวก จะเป็นช่างมืออาชีพหรือบุคคลทั่วไปก็ใช้ได้สบายครับ โดยปกติด้ามของประแจจะมีการออกแบบมาให้เหมาะสมกับส่วนหัว แต่ประแจเลื่อนด้ามยาวจะช่วยให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น ในกรณีที่ต้องขันหรือคลายน็อตในพื้นที่ที่อยู่ลึกหรือแคบ การใช้ประแจเลื่อนด้ามยาวจะแก้ปัญหาได้ดี โดยประแจรุ่นนี้ยังมีความแข็งแรง ทนทาน เพราะผลิตมาจากเหล็กคุณภาพสูงไม่บิ่นง่ายแม้จะถูกกระแทกก็ตาม แม้ว่าจะมีความแข็งแรงมากเพียงใด แต่เพื่อยืดอายุการใช้งาน ควรใช้ผ้าชุบน้ำมันเช็ดทุกครั้งหลังจากใช้งานแล้วด้วยครับ ประแจเลื่อนชุบแข็งตามมาตรฐานดิน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และแข็งแรงด้วยการผลิตจากวัสดุโครมวานาเดียมสามารถใช้งานได้ในหลายๆกรณีเหมาะกับช่างมืออาชีพหรือแม้แต่บุคคลทั่วไปก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้บริเวณปากประแจมีสเกลบอกความกว้างเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบสามารถขยายปากประแจได้ง่ายๆด้วยการหมุนแกนไปทางซ้ายตัวประแจมีสีดำทำความสะอาดง่ายใช้งานได้อย่างไม่ต้องกังวลเพราะมีการผลิตภายใต้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ประแจที่มีขนาดใหญ่ถึง สามสิบ นิ้วอาจจะไม่ใช่เครื่องมือที่ผู้คนทั่วไปสามารถนำมาใช้งานได้แต่สำหรับช่างมืออาชีพถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ต่องานบางประเภทมากทีเดียวโดยตัวประแจมีการเคลือบฟอสเฟตสีดำชุบแข็งป้องกันการสึกหรอหรือความเสียหายจากการกระแทกคุณจึงมั่นใจในอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้เพราะมีกระบวนการผลิตตามมาตรฐานดิน สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด และ ไอ เอส โอ หกเจ็ดแปดเจ็ด ปากประแจมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรสามารถปรับขนาดตามชิ้นงานได้อย่างแม่นนำหัวประแจทำมุม สิบห้า องศา ทำให้สามารถใช้ขันในบริเวณที่แคบได้เป็นอย่างดี ใครที่นานๆครั้งจะได้ใช้งานประแจสักทีอาจพบว่าในขณะใช้งานมักเกิดอาการเจ็บมือหรืออาจจะลื่นหลุดมือบ้างซึ่งประแจเลื่อนรุ่นนี้มีการออกแบบด้ามจับมาเพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะส่วนของตัวประแจผลิตมาจากเหล็ก ซี อาร์ วี คุณภาพดีได้มาตรฐานโรงงานทำให้สามารถนำมาใช้งานในครัวเรือนหรือพกติดรถยนต์ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้หลังจากใช้งานสามารถล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดได้และควรใช้น้ำมันเช็ดทุกครั้งก่อนเก็บเพื่อป้องกันการเกิดสนิมครับ สำหรับประแจรุ่นนี้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปภายในบ้านมากๆไม่ว่าจะเป็นการขันใต้อ่างน้ำอ่างล้างมือท่อน้ำดีหรืออื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งด้ามจับยังมีขนาดสั้นทำให้สามารถจับได้ถนัดมือตัวประแจผลิตมาจากอลูมิเนียมที่ทนต่อการสึกหรอและป้องกันการเกิดสนิมน้ำหนักเบาที่สำคัญประแจรุ่นนี้ยังปากประแจมีให้เลือกถึงสามแบบทำให้สามารถเลือกใช้งานได้หลากหลาย เก็บรักษาได้ง่ายเพราะสามารถล้างน้ำเช็ดให้แห้งแล้วเก็บไว้ใช้งานครั้งต่อไปได้เลย ช่างซ่อมมืออาชีพที่มีทักษะในการใช้เครื่องมือช่างเป็นอย่างดี อาจจะกำลังมองหาประแจเลื่อนที่ใช้งานไม่ยุ่งยากและพกพาง่ายมาหนึ่งในเครื่องมือคู่ใจโดยประแจเลื่อนรุ่นนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยทีเดียวครับเพราะการใช้งานไม่ยุ่งยากและมีขนาดที่พอดีมือสามารถเก็บรวมกับเครื่องมือต่างๆได้ตัวประแจผลิตมาจากเหล็กหลังจากใช้งานควรชโลมน้ำมันเพื่อป้องกันการเกิดสนิมและถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่เหมาะกับช่างมืออาชีพแต่บุคคลทั่วไปที่ศึกษาการใช้งานมาบ้างแล้วก็สามารถใช้ประแจเลื่อนรุ่นนี้ได้เช่นกัน
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด